สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 28 จักรพรรดิหัตถ์ปีศาจบาดเจ็บสาหัส ผ่านการ teleport ระดับเทพและเรือที่มีชีวิตซึ่งเดินทางผ่านจักรวาลอันมืดมิด หลัวเฟิงใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนกว่าจะไปถึงที่ซึ่งจักรพรรดิหัตถ์ปีศาจเคยอยู่ โชคดีที่ฉันมีเทียนเฉิน หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจ ทาสอีก 11 คนของฉันเป็นนักรบเผ่าพันธุ์อื่น มีเพียงเทียนเฉินเท่านั้นที่เป็นมนุษย์ และนอกเหนือจากธาตุวิญญาณทั้งสาม อมตะของมนุษย์มีเครื่องหมายมากมายทั่วอาณาเขตของมนุษย์ ดังนั้นจึงง่ายที่จะ teleport ผ่านดินแดนแห่งเทพของพวกเขา อย่างน้อยฉันก็สามารถไปถึงได้อย่างง่ายดายภายในอาณาเขตของมนุษยชาติ ฉันสามารถพึ่งพาพวกเขาให้ไปถึงพื้นที่ห่างไกลของจักรวาลได้อย่างง่ายดาย ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาในการบินได้มาก หลัวเฟิงมีความสุขเมื่อค้นพบข้อดีขององค์การมีทาสมากขึ้น ยิ่งอายุยืนยาวยิ่งสำรวจมากยิ่งทิ้งเครื่องหมายไว้รอบๆ เทียนเฉินและคนอื่นๆได้ทิ้งเครื่องหมายไว้มากมายและตอนนี้พวกเขาทั้งหมดก็ให้เครื่องหมายกับหลัวเฟิง ท่านอาจารย์พวกเรากำลังจะมีส่วนร่วมในการเดินทางในจักรวาล เวงอ เรือที่มีชีวิตแล่นช้าลงจนหยุดนิ่ง บินออกจากจักรวาลอันมืดมิดและกลับสู่จักรวาลที่แท้จริง ดาวหัตถ์ปีศาจหลัวเฟิงยืนอยู่ในห้องควบคุมของเรือที่มีชีวิตและจ้องมองไปยังพื้นที่อันกว้างใหญ่ ภายใต้แสงจ้าของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ ดาวเคราะห์สีเขียวได้ปล่อยคลื่นพลังงานแห่งชีวิตอันทรงพลังออกมา ตามข้อมูลจาก Virtual Universe Company รังของเขาอยู่ที่นี่และเมื่อครึ่งปีที่แล้วเขาได้เชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนจริง ในขณะที่เครื่องหมายของเขาอยู่ที่นี่ หลัวเฟิงจองมองที่ดาวเคราะห์สีเขียวจักรวาลเสมือนไม่ได้รู้ทั้งหมด พวกเขาสามารถให้ข้อมูลได้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้ หลัวเฟิงปล่อยฉันออกไป เสียงของบาบาตะก้องอยู่ในจิตใจของเขา ออกมาสิ หลัวเฟิงปล่อยบาบาต้าออกจากวงแหวนโลกของเขาเขาสวมชุดเกราะสีดำและใบหน้าของเขาถูกสวมหน้ากากเผยให้เห็นคริสตัลเลือดแดงราวกับดวงตา เขาสูงประมาณ 1.45 เมตร เด็กที่มีเขาสีทองสองอันบนหน้าผากของเขา นี่คือบาบาต้าที่มีหัวใจแห่งวิวัฒนาการ รายได้ของหลัวเฟิงในสงครามนอกพื้นที่นั้นมหาศาล ดังนั้นเขาจึงซื้อให้บาบาต้าทำให้เขามีโอกาสฝึกฝนและพัฒนาในที่สุด สำหรับคอมพิวเตอร์แขนของเขานั่นคือบริษัทย่อยที่ AI บาบาต้าสร้างขึ้น ฉันอยากเห็นสู้ล้าวอผู่ตาย บาบาต้ากัดฟันของเขา ก็ได้แต่เจ้าต้องอยู่เคียงข้างข้า หลัวเฟิงกล่าว บาบาต้าพยักหน้าขณะที่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาเป็น AI ที่มีชีวิตที่มีอารมณ์เจ้านายเก่าของเขาพาเขามาเป็นเวลานาน ทำให้เขาสามารถพัฒนาจาก AI ปกติไปเป็น AI ที่มีชีวิตฮูยานโบเป็นเหมือนพ่อของเขา ไปกันเถอะ ชุดเกราะล้อมรอบหลัวเฟิงอย่างรวดเร็ว หัวเกราะทองคำที่ส่องประกายปกคลุมแม้กระทั่งใบหน้าของเขา หลัวเฟิงเป็นเหมือนชายชุดเกราะทองคำปีกฉีวูถูกเก็บไว้ในร่างกายของเขา จากรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียวไม่มีใครสามารถระบุได้ว่าเขาเป็นใคร เขาเก็บเรือไว้ ชายชุดเกราะสีดำและชายชุดเกราะสีทองพุ่งตรงไปยังชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์สีเขียว ทำไมคุณไม่เข้าไป บาบาตะถามด้วยความเป็นห่วง ให้ฉันตรวจสอบตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนจะเข้าไป หลัวเฟิงใช้เครื่องสแกนขนาดใหญ่ของเขาเพื่อกวาดโลกทั้งใบ บาบาต้าตกตะลึง หลัวเฟิงฉันสูญเสียการควบคุม ฮ่าฮ่าเป็นเรื่องยากมากที่ AI ที่มีชีวิตจะสูญเสียการควบคุมซึ่งหมายความว่าอารมณ์ส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณ หลัวเฟิงหัวเราะ บาบาตะเต็มไปด้วยความเกลียดชัง หลัวเฟิงไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เพราะเขาไม่เคยพูดคุยกับหูหอยานป๋อมาก่อน ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆเลยทั้งหมดที่เขามีก็คือความเคารพต่อผู้อาวุโสของเขา เขาต้องอยู่บนโลกใบนี้ บาบาตะบ่นพึมพำในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจอเขาแล้ว หลัวเฟิงก็พูดขึ้นทันที บนโลกใบนี้ บาบาต้ารู้สึกมีความสุข ใช่บนดาวดวงนี้และจากการสแกนของฉันเขาน่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัส หลัวเฟิงกล่าวเครื่องสแกนขนาดใหญ่ของเขามีความก้าวหน้ามากพอที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจจับโดยจักรพรรดิหัตถ์ปีศาจ บาดเจ็บหนักใครจะสนเราต้องฆ่าเขา บาบาตะผลักไปกันเถอะ ไปดูเขากัน บาบาต้านำบาบาต้าและเคลื่อนย้าย เข้าสู่แกนกลางของดาวเคราะห์ สนามดาวรอบโลกนี้เป็นสถานที่ต้องห้ามภายในประเทศจักรวาลกูลันหลายครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ในประเทศจักรวาลรู้ว่าพื้นที่นี้ถูกยึดครองโดยอมตะที่ทรงพลัง จึงไม่มีใครกล้ายุ่งกับเขา แก่นของสตาร์ฟิลด์นี้คือดาวหัตถ์ปีศาจจักรพรรดิปีศาจเพิ่งอารมณ์เสีย ระวังอย่าทำให้เขาโกรธมิฉะนั้นคุณจะเสียชีวิต อมตะพูดกับพนักงานหญิงกลุ่มหนึ่ง ใช่ ผู้หญิงที่ฉลาดและสวยที่สุดที่ได้รับเลือกจากกาแลคอซีทั้ง9รอบๆนั้นล้วนสั่นเทาอยู่ภายในเป็นเวลากว่าพันปีที่จักรพรรดิปีศาจอารมณ์ไม่ดี ความขุ่นเคืองเล็กน้อยจะส่งผลให้เกิดโศกนาฏกรรม เข้าไปกันเถอะ ผู้หญิงกว่า 800 คนยกจานเข้าไปในวังยิ่งไปลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งสั่น ในที่สุดพวกเขาก็ไปถึงภายในห้องโถง เมื่อเข้ามาถึงพวกเขาก็ได้ยินเสียงเย็นชาจักรพรรดิหัตถ์ปีศาจเสียงก็เย็นชาแรงกดดันที่ไร้รูปแบบแผ่ซ่านไปทั่วผู้หญิงกว่า800คนอดไม่ได้ที่จะคุกเข่าลงความกดดันอันน่าสะพรึงกลัวทำให้การจัดการหลักๆของพวกอมตะต้องคุกเข่าลงจริงๆด้วยพระเจ้าข้าแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวนี่มันแรงกว่าตอนที่อาจารย์อยู่ที่จุดสูงสุด100 เท่า นี่นักรบเช่นนั้นมาจากไหนในดินแดนจักรวาลไหนอ ดังก้องหลังคาของพระราชวังถูกฉีกออกทันทีเงาสีเทาพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ชัวเงาสีทองลอยอยู่ที่นั่นเตะเงาสีเทากดการเตะลูกเตะทำให้ภาพเงาสีเทาพ่นเลือดสีทองออกมาทันทีวิ่งถอยหลังจนเขาตกลงบนวังที่พังทลายชายที่ดูชั่วร้ายนี้มีหัวเป็นนกอินทรีเขาสวมชุดเกราะสีเทา ผู้คนที่คุกเข่าในพระราชวังตกตะลึงในที่เกิดเหตุโดยคิดว่า ชายชุดเกราะทองคำคนนั้นสามารถ teleport ได้งั้นหรอจบแล้วสำหรับนายท่าน เงาสีทองนั้นเปล่งประกายเจิดจ้าอยู่เบื้องบน teleport หัตถ์ปีศาจลอยอยู่กลางอากาศมองขึ้นไปที่ชายชุดเกราะทองคำและโค้งคำนับอย่างสุภาพสวัสดีท่านหลอดถ้าท่านสามารถ teleport ได้ท่านควรจะเป็นจักรพรรดิสูงสุดฉันทำให้ท่านขุ่นเคืองเมื่อไร ได้โปรดบอกฉันทีฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อชดใช้ให้ท่านนั่นยังไม่พอก็เอาชีวิตฉันไปได้ หัตถ์ปีศาจไม่กลัวความอัปยศอดสูเขาพูดตรงๆและเสียงของเขาก็กระจายไปทั่ว ใครคือชายชุดเกราะทองคำคนนี้เขาแข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิอสูรมากพนักงานนับไม่ถ้วนไม่รู้ถึงอันตรายที่พวกเขาเผชิญ ฆ่าหลัวเฟิงฆ่าเขาบาบาต้าสื่อสารกับหลัวเฟิงได้โปรดบอกวอฉันทำไมคุณถึงจะฆ่าฉันฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมือปีศาจกล่าวด้วยความเคารพ หลัวเฟิงจ้องมองเขาถึงฉันจะบอกคุณแต่คุณก็ต้องตาย ฉันดวงตาของปีศาจมีท่าทางหวาดกลัวขณะที่เขากำลังจะพูดหลัวเฟิงก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาแล้วถือหนามนี่คือหนามเถาวัลย์ที่เคลือบพิษของเฟยโม่หลัวเฟิงใช้มันแทงไปข้างหน้า จิมันเจาะทะลุเกราะตรงเข้าไปในร่างของหัตถ์ปีศาจหลังจากนั้นเลือดสีทองก็ไหลออกมาขณะที่มันหยดลงมา ร่างกายของเขาพอถูกกัดกร่อนด้วยพิษดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวหลังจากนั้นเขาก็สลายไปพร้อมกับเลือดสีทองเหลือเพียงเกราะและวงแหวนโลกที่ร่วงหล่นก่อนที่เงาสีดำจะกวาดหายไป ภาพเงาสีดำหยุดอยู่ข้างๆหลัวเฟิงมันคือบาบาต้า มันจบแล้วเขาควงชุดเกราะคริสตัลเลือดของเขาราวกับดวงตาด้วยสายตาที่ซับซ้อนกว่า60,000 ปี หลัวเฟิงมองไปที่เขาโดยไม่ขัดจังหวะบอสคุณเห็นนี่ไหมมือปีศาจตายแล้วเขาตายแล้วในตอนนั้นที่มอบมรดกให้กับเขาฉันไม่กล้าบอกเขาว่าใครคือศัตรูฉันไม่เคยคาดหวังว่าจะสามารถแก้แค้นได้ คุณได้รับการแก้แค้น เขาไม่มีทางต่อต้านเลย ตอนนั้นเขาไล่ตามเรามานาน แต่สำหรับหลัวเฟิง เขาอ่อนแอกว่ามาก บาบาต้าพึมพำ หลัวเฟิงได้ปิดเสียงทั้งหมดรอบตัวพวกเขาด้วยพลังงานวิญญาณของเขา สแกนเนอร์ขนาดเล็กของเขาก็ตัดสัญญาณเช่นกัน หลัวเฟิงทำทั้งหมดนี้ในขณะที่รอให้บาบาต้าฟื้นตัวอย่างอดทน